สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวาว Local Marketing Ford ขอนแก่นสหชัย วันนี้จะพาทุกท่านมาทัวร์ที่ศูนย์บริการตัวถังและสีที่ Ford ขอนแก่นสหชัยของเรา เดี๋ยววันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยหนูกัดสายไฟ หรือสุนัขกัดสาย ABS เนี่ยสามารถเคลมประกันได้ไหม และในช่วงนี้เป็นฤดูฝน ถ้าเผื่อในกรณีที่รถน้ำท่วม หรือว่าขับลุยน้ำมาเนี่ยสามารถเคลมประกันได้ไหม เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปหาคำตอบกัน เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับผู้จัดการของศูนย์บริการตัวถังและสีของฟอร์ดขอนแก่นสหชัยแล้วเดี๋ยวให้น้องเขาแนะนำตัวกันหน่อย
ค่ะ สวัสดีค่ะ อ้อนค่ะ พรพิมลบุตรแสงโคตรค่ะ ผู้จัดการศูนย์บริการตัวถังและสีฟอร์ดขอนแก่นสหชัยค่ะ
เอาล่ะน้องอ้อนวันนี้พี่มีคำถามมาถาม
ค่ะ
ถ้าเผื่อสมมุติว่าวันนี้พี่อยากมาเคลมสี แต่บังเอิญว่าพี่ไม่มีใบเคลมมาเนี่ย
ค่ะ
แล้วพี่จะต้องรอใบเคลมต้องไปเข้าระบบแล้วออกใบเคลมก่อนหรือว่าสามารถมาเคลมที่นี่ได้เลยครับ
ลูกค้าสามารถเข้ามาติดต่อที่ศูนย์บริการตัวถังและสีของฟอร์ดขอนแก่นสหชัยได้เลยค่ะ โดยจะมีเจ้าหน้าที่ที่จะรอต้อนรับลูกค้าอยู่ แล้วก็คอยประสานงานให้กับลูกค้าค่ะ
แสดงว่าก็คือขับรถเข้ามาที่นี่ได้เลย
ใช่ค่ะ ลูกค้าเตรียมแค่กรมธรรม์ใบขับขี่แล้วก็บัตรประชาชนมาค่ะ แล้วก็มาแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่
อ๋อ
เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เรานะคะ จะคอยประสานงานให้คุณลูกค้าค่ะ
ก็คือแค่เตรียมเอกสารแล้วก็เข้ามาที่นี่ได้เลย
ใช่ค่ะ
สามารถเคลมสีได้เลย
สามารถแจ้งเคลมได้เลยค่ะ
โอ้แล้วถ้าเผื่อมาเคลมสีเนี่ยเราใช้เวลานานไหมครับ
ในระยะเวลาของการเคลมสีค่ะเราจะแบ่งออกเป็นงานซ่อมเบา
ครับ
ซ่อมกลาง แล้วก็ซ่อมหนัก จะมีระยะเวลาแตกต่างกันค่ะ เริ่มตั้งแต่3
อ๋อ
วันจนไปถึง 45 วัน ค่ะ
แสดงว่าถ้าเผื่อสมมุติว่าพี่เอารถเข้ามาเคลมแล้วบังเอิญว่ามันจะต้องจอดอยู่ที่นี่ก็มีบริการรับส่งลูกค้าให้อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะทางศูนย์เราจะมีการรับ ส่งลูกค้าในวันที่ลูกค้านำรถมาจอดซ่อมหรือวันที่มารับรถค่ะ
โอ้ก็คือสามารถโทรเข้ามาที่ศูนย์บริการเราได้เลยแล้วเขาก็จะไปรับเราเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ลูกค้าสามารถแจ้งความประสงค์ได้เลยค่ะ ว่าจะให้ทางเราไปรับหรือไปส่งที่ไหน
อ๋อแล้วทีนี้พี่อยากรู้ต่อค่ะว่าที่ศูนย์ของเราเนี่ยมีเครื่องมืออะไรบ้างแล้วก็ถ้าเผื่อลูกค้าเอาเข้ามาเคลมลูกค้าจะสามารถซ่อมอะไรได้บ้าง
ค่ะ อ๋อได้ค่ะ เดี๋ยวอ้อนพาเข้าไปชมได้เลยค่ะ
โอ้ไปกันเลย
ค่ะ เครื่องนี้นะคะคือเครื่องคาโอไลเนอร์ค่ะ เป็นแท่นดึงนะคะที่ทางศูนย์นำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะแล้วได้รับรองมาตรฐานจากทาง Ford Thailand นะคะ ที่ใช้ในการดึงแท่นคัสซีนะคะ
โอ้
แล้วก็ในการจัดซ่อมรถหนักค่ะ
อ๋ออันนี้คือซ่อมหนักนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วจะพาไปไหนต่อเนี่ย
เดี๋ยวพาไปดูห้องพ่นกันเลยค่ะ
โอเค
ห้องนี้เป็นห้องพ่นและอบสีนะคะ ซึ่งทางเรานะคะจะใช้พ่นสีและอบสี แล้วก็สีที่เราใช้นะคะเป็นสีสูตรน้ำ
อืม
100% ค่ะ ซึ่งได้รับรองมาตรฐานจากทาง Ford Thailand เช่นกันค่ะ
อ๋อก็คือเอาไว้พ่นสีให้กับรถที่เข้ามาเคลมเลยโดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ส่วนเป็นสีสูตรน้ำนี้ค่ะเป็นมิตรกับธรรมชาติด้วยนะคะ ไม่ทำลายธรรมชาติด้วยค่ะ
โอ้ เดี๋ยววันนี้มีเกร็ดความรู้เล็กๆนะคะที่ลูกค้าส่วนใหญ่เขาถามเข้ามา ก็คือถ้าเผื่อหนูกัดสายไฟหรือว่าสุนัขเนี่ยไปกัดสาย
ค่ะ
ABS เราสามารถเคลมได้ไหมครับ
ค่ะในส่วนนี้นะคะสามารถเคลมได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นหนูกัดสายไฟสุนัขกัดสาย ABS นะคะสามารถเคลมได้ซึ่งลูกค้านะคะสามารถเข้ามาติดต่อให้ทางช่างเราตรวจสอบพร้อมให้ทางเจ้าหน้าที่ประเมินราคานะคะช่วยติดต่อประสานงานหาประกันได้เลยค่ะ
อืม แล้วถ้าในช่วงนี้ฝนตกหนักมากเลย ถ้าเผื่อน้ำท่วมหรือว่าขับรถลุยน้ำมาอย่างเงี้ยเรามีเคลมให้ไหมครับ
ค่ะ สามารถเคลมได้ค่ะแต่เบื้องต้นคือลูกค้าต้องมีการแจ้งไปหาที่ประกันก่อนค่ะซึ่งประกันจะออกตรวจสอบในพื้นที่ที่ลูกค้าเกิดเหตุ
อ๋อ อืม ครับ
ค่ะแล้วหลังจากนั้นถ้ารถคุณลูกค้าไม่สามารถขับเคลื่อนได้ทางประกันจะเป็นคนประสานงานแล้วก็นำรถสไลด์ไปรับรถลูกค้าแล้วก็นำเข้าที่ศูนย์ค่ะ
อ๋อก็แสดงว่าเรารับเคลมเกี่ยวกับน้ำท่วมด้วย
รับค่ะ
โอเคครับ
ไม่ว่าจะเป็นงานหนักเบาหรือรถลูกค้าจะมาสภาพไหนทางเราสามารถประเมินพร้อมจัดซ่อมให้คุณลูกค้าได้ค่ะ
เอาละค่ะและวันนี้เราก็ได้รับความรู้จากศูนย์บริการตัวถังและสีของฟอร์ดขอนแก่นสหชัยจากน้องอ้อน มาเต็มที่แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะให้น้องอ้อนฝากช่องทางการติดต่อหน่อยนะครับ
ค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะสามารถติดต่อศูนย์บริการตัวถังและสีฟอร์ดขอนแก่นสหชัยได้ที่ Facebook ค่ะ Line เบอร์โทรนะคะตามด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
แล้วเส้นทางการมาที่ศูนย์บริการตัวถังและสีของเรานี่มายังไงครับ
ทางศูนย์เรานะคะจะตั้งอยู่ที่ทางเลี่ยงเมืองนะคะผ่านสี่แยกบ้านสะอาดมาค่ะจะตั้งอยู่ก่อนทางเข้าบ้านหนองโจดค่ะ
อ๋อก็คือมาตรงนี้ได้เลย
ใช่ค่ะมาติดต่อที่นี่ได้เลยค่ะ
และสำหรับใครที่สนใจที่จะเข้ามาเคลมสามารถมาที่ศูนย์บริการของเราได้เลยอย่าลืมนะคะเลือกฟอร์ดเลือกสหชัย
เลือกฟอร์ดเลือกสหชัย